ลองจับสีหน้าผมเลยครับว่าตอนนี้ผมกำลังมีความสุขหรือผมกำลังเสียใจ มันบอกยากนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถหาตั๋วได้แล้ว เป็นรอบวันที่เราต้องการก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะฮะ เพื่อเดินทางไปปูซาน รอบเนี่ยตามที่เห็นเลยฮะ แปดโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีนะฮะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมงกว่า แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าตลอด สองชั่วโมงกว่าเนี่ย เขาไม่มีที่นั่งให้เราฮะ เราต้องยืน แล้วเมื่อกี้ได้ถาม information มานะ เขาบอกว่านั่งบนพื้นก็ไม่ได้ จะมาทำตัวเหมือนนั่งไปเชียงใหม่เนี่ยเราทำไม่ได้นะ เราต้องยืนจริงๆ แล้วสองชั่วโมงกว่ากับตอนแปดโมงเช้า เราจะเอาเรี่ยวเอาแรงที่ไหนนะฮะ ตั๋วตอนเนี้ยที่เราซื้อมาตกประมาณ สี่หมื่น กว่า สี่หมื่นเก้าพัน วอนต่อหนึ่งคนนะฮะ ขาไปเที่ยวเดียว ที่มีคนมันเยอะแล้วก็มันเต็มขนาดนี้เนี่ยเขาบอกว่าต่อให้เราไปเป็น F plus เนี่ย ก็คงไม่มีตั๋วแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยที่ปูซานก็จะมีเหมือนเป็นเหมือนกับ Big Holiday นะฮะ เป็น traditional Big Holiday ซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจว่ามีงานอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวลองจะใช้เอ่อ LG OPTIMUS ONE เนี่ยลอง search ดูนะฮะว่าช่วงนี้เขามีเอ่อเป็นเทศกาลอะไรของเขานะฮะ ก็คงจะไปเห็นกันที่นู่นแหละ แต่ว่าอ่ะถือว่าเราเราก็คงจะไปถึงแล้วแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร โอ้ยตอนนี้ก็น้องแอร์น่าเสียไปแล้วให้ผมมาออกกล้องแล้ว เอาเป็นว่าเราจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวพาน้องแอร์ไปนั่งที่อุ่นๆก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องแอร์อาจจะบ่นมุบมิบแล้วก็อาจจะเป็นคนด่ามารดาผมเองแล้วก็ได้ <laughs> ไม่โกรธกันใช่ไหมแอร์